บรรยากาศบุญของงานธรรมสัญจรนอกจากจะมีการสวดมนต์เจริญพระพุทธมนต์นะคะถวายพระพรชัยมงคลแล้วก็ยังมีพุ่มพระป่านะให้ทุกท่านนะคะได้ร่วมบุญแล้วก็ได้สละทรัพย์นะเพื่อความเมตตาที่ไหลลงสู่จิตสู่ใจของเรานะที่ได้มาสวดมนต์แล้วก็ได้สละทรัพย์ในวันนี้นะคะปัจจัยทั้งหมดนะคะตอนนี้ก็ให้ตัวแทนนะใส่ไม้นะแทนโยมเพนและโยมเพนก็เก็บภาพให้ทุกท่านได้อนุโมทนาถ้าโยมเพนปักเอง ก็ไม่สามารถที่จะถ่ายคลิปได้นะก็ให้ ลูกน้องนะช่วยกันปักนะก็นำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนานะวันนี้ถือว่าได้ครบเลยนะทั้งอาหารนะทั้งสวดมนต์นะได้ฟังเสียงสวดมนต์ได้อัดคลิปแล้วก็ได้สละปัจจัยนะเล็กๆน้อยๆนะเพื่อความเมตตานะของการทำกุศลที่ไหลลงสู่จิตสู่ใจของเรานั่นเองนะคะนำภาพให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะคะ สาธุ สาธุสาธุค่ะ